ตายวงไปเลยพี่
พี่ต้องพยายามฝึกฝีมือ
ไม่มาเลย
โอ้ยเหี้ยค่ะมันมีปืนชาร์จอ่ะ พี่ซ้ายมือ
พี่โมตายวงไปเลย
อ่ะไอ้นี่มึงยิงกูเหรอเมื่อกี้ ป่ะ แล้วรู้จักไอ้โมไอ้โมสายผิว
โอ้ครับ
ไอ้หมดเลย
<laughs>
โมไหวโมไหวโมบอกว่าโมดูวิ่งวิ่งอย่างเร็วอ่ะดูดิโมวิ่งอย่างเร็วเลยอ่ะ
พี่โมดิพี่โมดี
โอ้เกินเกินก็เกินนะบางทีเนาะ
หัวร้อนด้วยหัวร้อนพวกคนเดียว ทุกทีมเลยว่ะ
ปากเอ้ยเอาอ่ะ
เนี่ยไอ้มือซ้ายอ้อย
พี่โมเอาอ่ะเอ้ยเอ้ยพี่โม
เฮ้ยเอาเมาส์เมาส์ล็อกเมาส์ล็อกเมาส์ล็อกเฉยเลย
เอาเมาส์ขึ้นฟ้าเฉยเลย
เอาทำไมมันวิ่งเร็วจังเลยวะมันมันปรับมันปรับวิ่งเร็วนะเนี่ยโอ้โหมันจะยิงกันได้ยังไงวะน่ะ
อะไรวะ แล้วคือส่งอะไรแชทอะ
ไอ้นี่มันเล่นเหลี่ยมอีกแล้วโอ้โหดูดิวิ่งอย่างเร็วเลยอ่ะ ไอ้โมไม่เคยเล่นเลยแบบเนี้ย
โอ้พี่ รู้พี่ พี่พี่ งัดพี่ ต้องงัดให้สูงๆเลยพี่น่ะมันวิ่งอยู่หัวแตกแน่งัดให้สูงๆเลยอะ
โหงั้นงั้นทงสูงเลย
วิ่งคนไวเลยว่ะ
เอาให้ลายหลุดเลย งัดให้ลายหลุดอ่ะ
ให้เหลือแล้วดิสิตัวหน่อยเยอะหน่อย
เฮ้ย
เอาไอ้วอวางชาด้วยอ่ะ
ห้องเฮียอะไรเนี่ยกระโดดสี่ร้อยวิ่งสอง
พี่ไหวครับพี่พี่
เออ อะไรของมันครับเนี่ย
โอ้ห้อง อาวุธประชิดเฮียห้องอาวุธ
มันวิ่งหนีมากล้าสู้กับพี่เลยว่ะไอ้น้องน้อยนั่นไอ้เด็กน้อยนั่นเด็กไอ้ไอ้เด็กน้อยอ่ะ
เอ้ยผม
ใครวะเขาเรียกมาองุ่นอีเกลือใครวะ
อีกคือ มาคืออีก
องุ่นอีเกลือ
มาเหอะมาเหอะใครก็มาเหอะใครก็มาเหอะไอ้โมจะเอาให้ดู
ห้องเฮียอะไรวิ่งสี่ร้อยเอ้ยกระโดดสี่ร้อยวิ่งสองร้อย ห้องอาวุธประชิดไอ้เฮียแม่งใครจะฟันกันโดน
เออฟังยากจังอะ
เออวิ่งวิ่งสองร้อยกระโดดสี่ร้อยเฮียใครจะฟันโดนบ้า
ของพี่แม่งวิ่งอย่างเร็วเลย
เมื่อก่อนไงที่ปรับไม่นานแบบทำแอปทิกตอกที่ว่ากระเบิดแล้วก็วิ่งวิ่งประระเบิดอ่ะ
เจ็บเจ็บ พี่โมพี่โมเจ็บพี่โม ส่งนะพี่
ใครน่ะราชการมือ
โอ้วิ่งเร็วโพด
พี่เรามา
มันยิงมันยิงหัวไม่โดนหรอกเอาจริงๆมันต้องแบบเล่นปืนไกลอ่ะ
เดี๋ยวจะจัดอ่ะ
ชนะไฟว่ะ
ดูดิวิ่งแม่งโคตรเร็วเลยอ่ะ
อย่างนี้ไม่ไหวเลย
กลัวจุดจะตายกลัวจุดจะตายแล้ว บอกแล้วไอ้โมมันคมจัดเลยเฮ้ย
ไอ้ทันกู
ไอ้โมโดนไล่ว่ะคนดู คนดูไอ้โมโดนลูกซองไล่
เฮ้ยพี่
ให้คุ้มแน่นอนชักมาอย่างงี้ นี่ไงใช่ด้วย
มาซ้ายมือมาขวามือนะพี่
ไอ้โมมาแล้ว
โคตรไวอ่ะเกมจบไวเกินบางทีอ่ะพี่โมกูไม่ได้คิวเลย
มือซ้ายอ่อนนาวะ
อะไรครับเนี่ย โอ้กูไม่ได้ทำอะไรเลย วิ่งเร็วเกิน
มาวิ่งเล่นเฉยๆพี่โมอ่ะ
เออมันวิ่งเร็วเกินว่ะน้องชายไม่ไหวเลยเดี๋ยวมึงเจอ เอ ดับเบิลยู กู เอ ดับเบิลยู จ้าหัวเลยนะนั่นเนี่ย ใครอ่านไอ้บอบอกพี่เหรอพี่จัดให้เลยนะ
ไม่ไหว ตอนนั้นอยู่แรง
ยิ่งกว่าผิวบอกตรงๆเร็วจัดเลยอ่ะ
เมาเลื่อนนี่นะมันก็เลื่อนไปแล้วใช่ไหมพี่เลื่อนไปแบบคนไปเลยไง
เนี่ยถ้าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันได้อยู่แต่ถ้ามันล็อกอะดิมันยุดซื่อๆเลยนะ
ถ้ามันล็อกกันนะ
ใช่ ต้องลบยิง
มาหล่อนนะนะ
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือพี่พี่ระวังพี่ซ้ายมือมาแล้วพี่
ผมเอาไงพี่พี่
อุ้ย
นั่นไง
พี่ผมเอา
ลูกซอง
ผมบอก
พระเอกมาพี่พระเอกมาแล้ว
นี่ไง ปากตาย
วางตาย
มันไล่พี่ทำไมมันไล่พี่คนเดียวเลยวะ
เฮ้ยเจ็บพี่เข้าเลย มันก็เจ็บอะมันก็เจ็บอะ เอาโดนเฉย
เฮ้ย
ดาวไหมพี่
ดาวดาวดาว
โคตรเยี่ยมอะ
มึงเหลี่ยมกับใครล่ะเนี่ยมึงเหลี่ยมจริงแต่ด้วยวอนั่นน่ะ
เฮ้ยพี่ลูกซอง
โอ้
โอ้ยตากูเกือบแตก
เฮ้ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้เลยเฮ้ยมึงมาทำไม
มันเห็นพี่แล้ว
มึงมาทำไมเนี่ยมึงมาทำไมมึงมาทำไมอย่ามาหากูมึงอย่ามาหากู
กดกดกดชายกดชาย
โอ้ยพี่มันเอาอ่ะ เอ้ยเอาอ่ะล้มอีกแล้ว
ทำไมต้องเอาแขนเนี่ย
ไอรอน นั่นนี่กับคนดังกันนะบอลเอ้ย พี่บอลดิเออปวดแตก
อุ้ยเอาค้าง เอาพี่ค้างเลย เอา
มันกลับ
เมื่อกี้ค้างเอาเพิ่งมา
มันมันไม่รู้จักเหรอ
โอ้
ไม่รู้จักเหรอ
เก
พี่โมิ
น เมื่อกี้พี่ค้างนะเมื่อกี้โอ้เสือแม่งเอ๋อจัดเลยเนี่ยมันได้ปิงนะเสือเอ๋อเหมือนวันนั้นเลยอ่ะยืนไม่นิ่งเลยอ่ะ
เออนะ
อู้มันวิ่งเร็วเกินมันก็เอ๋อดิ
มาเป็นคนดู
เออมันเน่าอ่ะ
โอ้เสือมันเน่าจริงๆอ่ะ
แม่
มันร้องไหมมันจะร้องไหมเนี่ยพี่พี่โดน
เขาเล่นในคอมไหมนะวัน
เอดับเบิลยูโดนอ่ะโดนอ่ะนั้นพี่จัดไปอ่ะเมื่อกี้
เล่นในคอมไหม
พี่ผมผมตั้งแอร์วอลเลยไปเดี๋ยวแม่งจะเอาโมมาโคอีกอะ
เออไม่ไม่ไม่คนในคนใน TikTok มันบอกว่าพี่มาโค
ไอวอลมันเยอะ ไอวอลไม่จำกัด ไปไหวไหม
มาโคเฉยร้อง
พี่โมใช้มาโคปะเนี่ย
ไม่
มามาโคสับปืนโคตรไวอ่ะปังปุ๊บสับโคตรแบบปิ้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย โคตรไวเลย
เสี่ยววิอ่ะเสี่ยววิอ่ะ
เอาล้ม
มาโคเสี่ยววิอ่ะ
เข้าเลยล้มแล้ว เอาแล้วมันเออแล้วพี่ขวามือพี่อ่ะ
มาโคมันโกง
มีส่วนอ่ะพี่มันเออเหรอ พี่ไม่ยิงมันอ่ะ เอ้า เบอร์สี่นี่หว่า เจ๊ยืนโชว์ด้วย
เป็นชื่ออะไรวะคิดชื่อไม่ออกเหลือเกิน
มีคนโดน เอ ดับเบิลยู ผมยับ
คมแม่คมแม่มอน สับโคตรไวอ่ะ ปัง
ยิงที่หัวแล้วไปโดนที่ประวัติพี่ ยิงมันที่หัวแล้วไปโดนที่ประวัติ
นี่เรียบร้อย ปัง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 
อัดเลยอัดเลยต้องอัดแล้วช็อตนี้ต้องอัดแล้ว
พวกแกเรามันน้อยหนึ่งอยู่แล้วแต่พี่
ปัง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 กันนะพี่แบบเอาแบบเหมือนบีศูนย์นะพี่
โอ้โห
โม
มันวิ่งเร็วเกินมันยิงยากนะเนี่ย
พี่สับได้ พี่
พี่โม
พี่ทำได้บีศูนย์แบบบีศูนย์ผมได้พี่ห้าพัน
กลัวไอ้โดนยังไม่กลัว
โม
เลย
โม ใครเรียกอ่ะพี่โมมีคนเรียกพี่โม
พูดเลยครับใครเรียกพี่โมพูดเลยครับพี่โม
เขา
โอ้ย
ตึงอยู่ครับพี่โมตึงอยู่
เรียกพี่โมตั้งนานพี่โมคุยในดิส
พี่โมตึงอยู่ครับพี่โมตึงอยู่ครับ
พี่โมจะได้มาทีเล่นครับพี่โมใช้มาทีเล่น
โอ้ยพี่เก็บพี่พี่รอบก่อนพี่รอบก่อน
ไอ้บอลต้องสองชั้นว่ะ
พี่โมพี่สุดแล้ว
เจ็บพี่พี่พี่เขาเจ็บแต่พี่พี่นะครับหน่อย
เอา
น้องหนึ่งนะพี่โมน้องหนึ่ง
นี่ หัวพี่หัว ล็อกแล้ว
มึงจะชักอะไรบ่อยขนาดนี้แม็กมึงไม่มีสักสิบลูกวะนะ
เอาสัก พี่ผมว่าสิบลูกมันน้อยไปตั้งยี่สิบลูกกำลังพอดี
โอ้
พอดีพอดี
สัตว์รัวจัดเลย แม็กไม่หมดมันเลยนะ
ลงอีกแล้ว
ป๊อป
ผมเกินพี่โมเอาพี่โมตัวร้าย
พี่ พี่หกศูนย์ไม่ไม่จะรู้ว่าว่าจะหรือเปล่า
หกศูนย์
เอ ดับเบิลยู
ศูนย์
หกศูนย์
โกเฮ้ยโกงจัดมึงจะร้องไม่ร้องนะน้องชาย
ศูนย์ดูดูเอาก็
เจ็ด
หกหกศูนย์ดูก็รู้
อืม
ไม่ตึงเลยพี่โมไม่ตึงเลย
เนี่ยหกศูนย์
พี่โมสับไก่ให้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
ไม่ตึงเลยไม่ตึงเลย
พี่โมครบหลังให้ยังโหดเลย
ฮะ อะไร
ไฟอ่อนก็จัดไปนะสี่คิวก็บอก
ดูตรงหกศูนย์เออใช่สิบหก
สกินไอดีผมโคตรน้อยเลยสกินปืนไม่มีอะไรเลย
บอกมันที่ห้ามร้องนะ
โอ้ยโดนจับ จะมันจะร้องแบบโป๊ะแบบหวาโป๊ะเบาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่หม่อนเหรอ
ผมก็ไปเอาแล้วโปร
เฮ้ยมีตัวยิง
เขามีสอบแล้วเหรอ
แล้วตัวหรือเปล่า
มีตัวยิงเฮ้ยมีตัวเล่นว่ะมันเล่นว่ะมันเห็นมันเห็นพี่เล่นอีกแล้ว
ฮะ
เห็นบาเลตแม่งมันเล่นด้วยว่ะ
สอบได้อยู่ไหน สอบได้อยู่ไหน
ก๊อปจัดเลย
เอาไปของแม่หม่อนแล้ว เฮ้ยโกงเกิน เอ้ยติดพี่โมเรื่องว่ะ
เรื่องจัดอะ
พี่โม
โอ้ยไม่โดนเลยไม่โดนเลยไม่โดนเลยพี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่เข้าเลยเข้าเลย
เรื่องมาพี่อยู่ เอาหมอนไม่ไม่ไม่หมอทำยายามาด้วย
บนหลังคาตัวหนึ่ง
ใช่หมอนเหรอ
บนราคาดาว
ขึ้นหลังคาสองตัวเลยพี่ชาย
พี่โมเรื่องว่ะ ฟังไปดิ
กลัวเจ็บตัวคน
มันร้องแน่พี่มันร้องมันร้องมันร้อง
น้องโปน้องโป
มันจะบอกว่าไอ้เหี้ยไม่ให้กูโผล่สักนิดไม่ได้เลยเหรอ จะบอกอย่างเงี้ย ไม่กูโผล่เลยแบบกูโผล่ปุ๊บกูกูโดนยิงปั๊บเลย
เอ้าไอ้เหี้ยที่หนึ่งเฉย
เรายอมให้มันก่อนไหมตานี้แม่งไม่หนุกเลยว่ะ
ไม่ตึงเลยเหรอพี่มันไม่ตึงเลยเหรอ
ปึ้ง
ย้อนให้มันหยอกมันย้อนให้มันก่อนมันไม่หนุกเลยไม่ตึงเลย
ปังเอ้ยเป็นส่วนมีมันส่วนแน่เรียบร้อย
โอ้โห ต่อยมันก่อนต่อยมันต่อยมันต่อยมันเลยตายตายเลยตอนตายตอนตายมันไม่หนุกเลยว่ะมันศูนย์มันไม่หนุกวิ่งตายวงเลยวิ่งตายวง
ไม่ตึงนะพี่ไม่ตึงไม่ตึงเลย
วิ่งตายวงเลยน้องชายวิ่งตายวงเลยไม่ต้องไม่ต้องต่อยมันหน่อยต่อยมันหน่อยวิ่งตายวงเลย
ได้แล้ว
เดี๋ยวร้องอีก
ได้แล้วครับพี่ชาย
ต่อให้มันอ่ะ
โอ้ยทำไมพี่ชายเป็นวะ
เสื้อม่วงใช่ไหม
ใช่ไม่เอาไม่เอาปืนนี้อะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ปืนที่พี่ใช้อยู่อะ
บาเลต
เอายิงมายิงมา
อ๋อนี่นี่เจอแล้ว
บาเลต ไอ้
เอ้ยดูดูยิงดูยิง
ไอ้ ไอ้พี่มาสวนพี่มาสวนพี่
มาเลยนะมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูถึงคีย์บอร์ดก็รู้แล้วแหละกูกดไว้จัดอะ
วู้
มันก็เกือบตาย
อุ้ยติด
คีย์บอร์ดเป็นดูอ่ะหนึ่งศูนย์สองอ่ะ
ไอ้เหี้ยที่มีคีย์บอร์ดเป็นรูเลยอ่ะ
ผมไม่ได้ยินเสียงกระสุนออกเลย
ไม่ต้องไม่ต้องสี่สองอ่ะไม่
ดาวหนึ่งนะพี่ชาย
ปังเต็มหัวกาลินเลย
เฮ้ยมีคนมาหาว่ะ
น่าสองไม่ยังไม่ทำเลย
โอ้มันไม่โผล่ให้พี่ยิงเลย ด่านนี้แม่งไม่หนุกเลยว่ะตายอีกไหมเรายอมไหม
ยอมเลยยอมเลย
โอ้ใครชุบกันอ่ะพี่
อย่าหาทำอย่าหาทำ เอาเลยพี่ยอมแพ้พี่
เฮ้ยมีตัวนึงเจ็บไอ้เสื้อดำอ่ะ
พี่ยอมแพ้ไปเลยมันไม่หนุกเลยอ่ะ
ผมว่าจะตายว่ะ
ไม่มาเลยอ่ะ
พยายามที่สุดฝีมือโบ๊ะพยายามสุดฝีมือ
ตายวงไปเลยพี่
พี่ต้องพยายามสุดฝีมือ
ไม่มาเลย
โอ้ยเหี้ยค่ะมันมีปืนชาร์จอ่ะ ที่ซ้ายมือ
พี่โมตายวงไปเลย
อ่ะไอ้นี่มึงยิงกูเหรอเมื่อกี้
เอามันคู่เหมือนกันพี่มันคู่เหมือนกัน
มันดาวมันดาว
ตายวงเลยไม่มันเลย
พี่ชายแต่ตัวนี้พี่ชาย
ไอ้ตัวนึงอยู่ไหนอะ
ไม่มาเลยไม่มา
ข้างล่างนั่นแหละพี่
อยู่กับผมพี่ชายมันเจ็บมาก พี่ชาย
เอา